Morning เพื่อนวันนี้วันดีวันนี้วันดีวันนี้วันดี วันนี้วันดีอ้าววันนี้วันดีนะคะ วันนี้วันดีไปฉลองกันเลยไปออกกำลังกายไปเต้นเต้นเต้นฉลองวันนี้วันดีวันพุธที่30ไม่ได้บอกหวยเลย เปิดไฟก่อนไม่ได้บอกหวยด้วยค่ะ วันนี้วันดีนะคะเพื่อนมาเลย ออกกำลังกายเต้นฉลอง วันนี้ส่งใจไปยัง วันนี้วันดีค่ะวันที่30เรามาฉลอง เย้เพราะว่าเรา อธิษฐานเราคนดีเราฉลอง ออกกำลังกายเลยนะสู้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 นะลุงนะลุงลุงลุง สู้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 นะคะเห็นไหม วันนี้อธิษฐานก็ได้ดีออกกำลังกาย ไปเลย สวยรวยเก่งพนะผู้ใดวาสาธุ สาธุแล้วนะคะวันนี้วันดี วิบูชาอธิษฐาน อธิษฐานวันนี้วันดีก็ สุดยอดแคล้วคลาดปลอดภัยทุกอย่าง เนี่ย วิบูชาพญานาคอธิษฐาน นะคะวันนี้ฉลองไปเลยทั่วโลก <laughs> วันนี้ ลุงก็พ้นผ่าน คดีต่างๆแล้วยังไม่พ้นแต่ก็ยังมาถือว่า ศาลท่านตัดสินดีนะคะ ไปเลยไปฉลองกันเลย ออกกำลังกายมาเพื่อน ออกกำลังกายมาเลย เพราะว่าเห็นผลวาซานะ เอาพูดอะไรภาษา มาเอาแขนเอาขาได้ผลหรือยัง ได้ผลลงไปเท่าไหร่ละ2 กิโลพนะพนะ ใครจะเอาอะไรบอกมา เอาขาหรือเอาขาขาก็ทำให้ดูนะคะเพื่อน ออกกำลังกายวันนี้ เปิดเพลง ป๊าด ฉลองตั้งแต่ตื่นขึ้นมา6 โมงเช้า ตื่นขึ้นมา6 โมงเช้าเจอ ช่องขอนไม้ ขอนไม้ฉลองให้ลุงพลเอาวสวสันเอาสวสัน เซิ่งกันสวสัน เซิ่งเซิ่งเซิ่ง ออกกำลังกายนะคะ วันนี้เอาแขนหรือเอาขาเอาหน้าเอาตา เหรอ เอาแขนเอาแขนก็ คลิกเข้าไปดูนะคะตามคลิปวันนี้นะคะเอาแขนเอาหน้าเอาตา ยืดหน้ายืดตาเอาทุกส่วนใช่ไหม เอาทุกส่วนเอาแขนเอาขา เราเป็น ผู้หญิงอย่าหยุดสวยวะซา อันนี้ ชั่งน้ำหนักตัวเองนะคะ ทุกส่วนนะคะยืดขึ้นมาแล้วก็ย่อลงไปย่อ ย่อเหมือนเราจะวิ่งนะคะ นับ1 ถึง 10นะคะซ้ายขวาซ้าย อันนี้หนึ่งอีกซ้ายขวาซ้ายย่อเหมือนเราจะวิ่ง อันนี้ก็คือได้ส่วน สันหลังเราส่วน สรีระร่างกายเรา เมื่อเราจะวิ่งนะคะ ทำให้เรา สันหลังแข็งแรงสวย เวลาเรานั่งเราก็ถึง เวลาเรานั่งสันหลังเราก็จะตรงนะคะเนี่ย บางคนนั่งทานข้าวหรือว่าเดิน หลังค่อมหลังค่อมไม่สวยนะจ๊ะ เราก็ต้องออกกำลังกาย อย่างเรานั่งสมาธิ อย่างนั่งสมาธิเหมือนกันนะคะสมาธิก็ทำให้เรา จิตใจแน่วแน่จิตทำให้ สันหลังเราตรงเหมือนกันนะคะเพื่อน นะคะวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับลุงพลเด้อ สมเราคนไหนก็ช่าง พวกเราไม่ได้ ทั่วโลกพวกเรา ทวงคืนความยุติธรรมความดีทวง ความดีเป็นสีแก่ตัว ความชั่วเราไม่ได้เราคิดดีคนดีนะคะเพื่อน นะคะบอกไปแล้วนะ เมื่อกี้ ทุกส่วนก็คือ แขนขาใช่ไหมแขนหรืออะไร อ๋อเวลาใส่เสื้อนี้เหรอเสื้อ กล้ามนี่เหรอแขนถ้าส่วนแขนนี่เราก็ต้องรีดเหมือนกันค่ะขาก็ต้องรีด ใครถามมาวันนี้เอาแขนไป <laughs> จำได้เอาสันหลังนั่งตรง นั่ง ขัดสมาธิก็ได้นั่ง เหยียดซอยก็ได้นะคะแขนเหรอ แขนเวลาใส่เสื้อกล้ามมีเหนืองถามเข้ามา จะทำอย่างไรคะ ก็ทำตาม Vivi เลยค่ะยกขึ้นบอกไปแล้วนะ ยกขึ้น นะรีดขึ้นรีดลง เหมือนขา อยากได้ขาเรียวก็ ยกขาขึ้นรีดขึ้นรีดลงรีดขึ้นรีดลง นะคะ สายสลับกัน นี่คือ นะคะ เราไม่ใช่ผู้ชายเราไม่อยากมีวงแขนกล้ามเป็นมัดมัด ไม่เอานี่แขน บางคนเวลาใส่เสื้อกล้ามจะมีหนัง จะมีเหนียงเหนียงไม่ใช่หนัง <laughs> เหนียงตรงแขนนะคะ เพราะว่าเราอายุถ้าส่วนมากคนอายุเยอะใช่ไหมคะจะมีเหนียง เหนียงขาเหนียงแขนเหนียง เหนียงท้อง นะคะไม่เอานะคะไม่เอานะคะไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราต้องดูแลสุขภาพเรานะคะ ขาเราก็รีดเหมือนกันเนี่ยรีดลงไปโลดรีด รีดซ้ายขวาซ้ายแขนขาเรียว นะคะ นะคะ ช่อง Vivi ให้ความแลกเปลี่ยนกันเพื่อนให้ความรู้ดีๆอยากหุ่นดีหุ่นสวยอยากสุขภาพดีเชิญค่ะ นะคะ เราต้องมาทำให้ร่างกายเราแข็งแรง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  เอาไปทำดูนะเพื่อน ยิ่งใครกดให้ Vivi ก็ยิ่งหุ่นดีไปเลย bye bye love love